เฮามันวินเทจเฮามันกระเศษอินทรีย์ใส่ทรงขาดดักบ่ได้ใส่ทรงยินคือเขา เขากินเหล้ารีเฮาจัดแต่สี่สิบดีกรี เขาแต่งตัวโก โว้ เจ้าเลยบ่สนใจ อย่าไปฮึบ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  อยู่แต่ให้เฮ็ดเวียกเฮ็ดนาโอ้แก้วตาเจ้าเลยบ่ทน ไปหาคนใหม่โกเทและดูดีเอง คนที่เขาดูมีราศีบ่ได้เป็นเกษตรอินทรีย์แนวเทรนเกาหลีโอ้ยเนาะมันโดนใจเจ้า เขาพาเจ้าขับรถแบรนด์แบรนด์ตอนคบกับไอ้ายขับแต่แตกแตกขับกลับเหือนหัวสันดอกแดกเหล่าขาวเนบเอว สุดท้ายเจ้าก็ทิมอ้ายไป